ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวิธีและขั้นตอนในการตัดรองทรงกลางในสไตล์ของคนผมชี้และก็ผมหนาด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนในการตัดกันเลยนะครับก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนใหม่ๆของต้าร์บาร์เบอร์ได้ทันท่วงทีนะครับ และสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราจะขึ้นฐานทรงด้วยเบอร์2นะครับ เราจะใช้บล็อกเบอร์2ขึ้นฐานทรงนะครับผมเผยหน้าปัตตาเลี่ยนเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ใช้หวีกั้นเส้นผมไว้นะครับเพื่อทำให้ขอบเนี่ยเกิดได้อย่างชัดเจนนะ สำหรับทรงนี้นะครับการขึ้นฐานทรงเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยนะครับผมค่อยๆสร้างฐานทรงนะครับให้เป็นรูปทรงที่ชัดเจนก่อนเลยนะครับ แนวเส้นของรองทรงกลางนะครับผมก็จะอยู่ประมาณกลางใบหูของลูกค้านะครับ เราก็จะสร้างฐานทรงให้ชัดเจนนะครับผม พอเราสร้างฐานทรงเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะมาเก็บขอบนะครับผมกันขอบให้คมนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวเล็กนะครับเราใช้ตัวใหญ่กันขอบก็ได้นะครับให้เราสังเกตการวางหน้าฟันปัตตาเลี่ยนนะครับผม จิกลงไปนะครับให้เกิดเป็นเส้นเดียวกันนะครับเพื่อให้ขอบเนี่ยเกิดได้อย่างชัดเจนนะครับ สำหรับทรงผมที่สวยนะครับขอบก็ต้องคมและก็ชัดเจนเป็นทรงที่สวยงามนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บฐานทรงนะครับเพื่อไล่ระดับกันให้สวยงามนั่นเองนะครับตรงไหนที่ยังมีโผล่มีชี้ยังไม่เท่ากันนะตอนนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงฐานทรงนะครับให้มีความเรียบเนียนเท่ากันนะครับผมไล่ระดับกันอย่างชัดเจนนะครับ และ step ต่อมานะครับผมก็จะเก็บขอบด้านบนนะครับผมขอบที่เราเหลือไว้นะครับ เห็นไหมครับว่าผมของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหนามากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บขอบนะครับเพื่อนๆเราก็ควรที่จะค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละ step นะครับผมค่อยๆกินเส้นผมนะครับ โดยการใช้หวีสอดแล้วก็ปาดนะครับ หวีสอดแล้วปาดนะเพื่อนๆดูนะครับ สังเกตที่การวางหวีของผมนะครับ ว่าผมวางหวีในลักษณะไหนนะครับผมเพื่อให้เส้นผมเนี่ยเนียนเรียบนะครับ เพราะว่าเส้นผมที่ชี้แบบนี้นะครับ ถ้าเราตัด เยอะเกินไปเนี่ยแน่นอนนะครับ มันจะแหว่งนะครับ และก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีรอยตัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆเล็มนะครับ ค่อยๆกินเส้นผมตรงไหนที่ยังไม่เรียบเนียนนะ เราก็ค่อยๆเก็บนะครับ สำหรับเส้นผมแบบนี้นะครับผมส่วนด้านหลังท้ายทอยนะ เราก็ สอดหวีขึ้นไปนะครับ แล้วก็วางหวีในลักษณะนี้นะครับผม วางหวีในลักษณะนี้สอดขึ้นไป แล้วก็ปาดเลยนะครับ ให้เพื่อนสังเกตในการวางหวีนะครับผมสำหรับช่างใหม่นะครับ การลบขอบนะครับ ถ้าเราวางหวีถูกต้องนะครับ ขอบก็จะออกไปอย่างง่ายดายนะครับเพื่อนๆพอเราลบขอบไปด้วยนะครับ เส้นผมชี้แบบนี้เนี่ยเราก็จะตัดซอยด้านบนไปด้วยนะครับเพื่อนๆ สเต็ปต่อมานะครับ ผมก็จะมาตัดซอยความยาวด้านบนนะครับ การตัดซอยความยาวด้านบน ผมชี้แบบนี้นะครับ ผมก็จะตัดสลับฟันปลานะครับผม ถ้าเราตัดตรงจะทำให้เส้นผมเนี่ยเป็นคลื่นนะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ เราต้อง หวีเช็คด้วยนะครับว่าทรงผมที่เราตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นผมเนี่ยชี้มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าตัดสั้นทีเดียวนะครับ เราค่อยๆตัดและค่อยๆเล็มนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ตัดความยาวแบบสลับฟันปลาค่อยๆเล็มนะครับ เป็นการซอย3ทิศทางนะครับ ตรงกลางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ถ้าเราซอยบ่อยๆนะครับ เราจะชินมือนะครับผม เราจะรู้ว่าตรงไหนที่ควรตัดนะครับ และฝั่งขวัญนี้นะครับสำคัญนะครับ อย่าตัดตรงเด็ดขาดนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าตัดสั้นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าตรงขวัญเนี่ย จะชี้มากๆนะครับ ถ้าเราตัดสั้นเกินไปตรงขวัญจะชี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะชี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะแค่เล็มนะครับผม และก็ตัดสลับฟันปลานะครับ และ step ต่อมานะเพื่อนๆพอเราตัดความยาวได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาซอยบางนะครับ ซอยบางนะครับ การซอยบางสำหรับคนผมชี้นะครับ ให้เราซอยปลายนะครับเพื่อนๆให้เราเน้นปลายไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราซอยโคนเนี่ยแน่นอนครับ ผมเนี่ยจะชี้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไล่ไปเป็นช่อๆเหมือนการตัดความยาวนะครับ ไล่ซอยไปเป็นช่อๆเลยนะครับ ให้เราซอยโฟกัสไปที่ปลายของผมนะครับ เพื่อให้เส้นผมเนี่ยพริ้วนะครับผม สำหรับคนผมชี้แบบนี้นะครับ เราก็ไล่ซอยทั้งหัวเลยนะครับผม และเห็นไหมครับว่าตรงขวัญเนี่ยอาจจะชี้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับ เกาเส้นผมนะเพื่อให้เท่ากันนะครับ ตรงนี้เราต้องมองกระจกด้วยนะครับ การตัดผมนะครับ สังเกตกระจกทุกครั้งนะครับ แล้วก็ลบตรงที่ชี้ออกไปนะครับ และนี่นะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับรองทรงกลางสำหรับคนผมชี้นะครับผม และถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลยกดเลยกดเลย